ค่ะวันนี้เราจะทำขนมดอกโสนนะคะ อันนี้ในส่วนของแป้งนะคะ การเตรียมแป้งก่อน แป้งใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ไว้ในชาม แล้วก็เติมน้ำ นะคะ แล้วก็นวด ค่อยๆใส่นะคะ อย่าใส่เยอะ เพราะว่าเราจะนวดให้แป้งแห้ง ไม่เอาแบบว่าเป็นน้ำเปียกๆนะคะ ไม่เอาเป็นแบบเหมือนที่นวดแป้งทำบัวลอยหรืออะไรพวกนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปฝนแป้งผ่านตะแกรง ลงไปใน ตัว ดอกโสน นี่นะคะ นวดแป้งแค่พอเป็นทรายๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาแบบ เหนียว หรือแฉะเหมือนที่เราจะทำบัวลอยหรือปั้นไส้อะไรนะคะ นี่ค่ะ และเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไป นะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ เอาผ้าขาวบางปูในลังถึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสโหนเนี่ยเราเด็ดแล้ว ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ผึ่งไว้นะคะ เอาสโหนโรยลงไปในนี้นะคะ โรยลงไปนะคะ รอง พื้นข้างล่างไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว แป้งเนี่ยที่เราทำไว้แล้วนะคะ ขยำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาฝน ผ่านกระชอนนี้ลงไปในแป้ง ลงไปในสโหน นี่ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ฝนให้ทั่ว วิธีการนี้มันจะทำให้ตัวแป้งฟู แล้วก็ไม่หนักไม่แน่น อัตราส่วนนี้เดี๋ยวพิมพ์ไว้ให้นะคะในโพสต์นะคะ เนี่ยค่ะตัวแป้งที่มันลงมามันจะเป็นผงละเอียด ถ้าเราใช้ตัวแป้งลงไปเคล้าเลย เวลานึ่งสุกแล้วอ่ะมันจะแน่น มันจะคล้ายๆวิธีการจะคล้ายๆกับขนมขี้หนู ดูนะคะตรงไหนที่แป้งมันน้อยเราก็เติมลงไป นี่นะคะ คือ ยีแป้งจนหมดแล้วนะคะ ก็คลุมผ้า ปิดนะคะ และเดี๋ยวนำไปนึ่ง ในน้ำเดือดเป็นเวลา 30 นาที ค่ะ อันนี้คือขนมดอกโสนนะคะ ที่เรา นึ่งไว้เมื่อสักครู่นะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็นำดอกโสนที่เหลือนะคะ เอามาโรยเพิ่ม ก็นึ่งต่ออีก 10 นาที ปิดคลุมผ้าไว้นะคะ นึ่งต่ออีก 10 นาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาทำในส่วนของน้ำกะทินะคะ ที่จะมูลขนมดอกโสนนะคะ น้ำกะทินะคะ น้ำเปล่า เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ เขย่าหรือคนให้ละลายนะคะ เสร็จแล้วนำไปตั้งไฟ ให้ร้อน แล้วก็พอเดือดขอบพอเดือดเบาๆนะคะ ไม่ต้องให้แรงเพราะเดี๋ยวกะทิแตกมันนะคะ นี่นะคะกะทิเนี่ยนะคะ เดือดแค่ประมาณนี้พอนะคะ ก็ปิดไฟได้เลย ตั้งรอไว้ นะคะ หลังจากที่เรานึ่ง ดอกโสนกับแป้งสุกแล้วนะคะ ก็ยกลงนะคะ เอามาเทใส่ในกระมัง เทออก นี่ค่ะ แล้วก็เขี่ยเกลี่ย คน เราก็จะมามูนด้วยกะทิ อันนี้คือกะทิที่เราตั้งไฟเดือดไว้แล้วนะคะ ตักกะทิค่อยๆใส่ เนี่ยค่ะ แล้วก็คนให้แตก ให้ทั่ว ให้แป้งไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ให้ แป้งดูดน้ำกะทิเข้าไปให้ทั่ว กะทิต้องค่อยๆใส่นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวขนมจะแฉะนะคะ แล้วก็แป้งต้องพยายามบี้อย่าให้มันจับกันเป็นก้อนๆ อย่าให้แป้งเป็นก้อนจับกันเป็นก้อนนะคะ จะต้องเป็น ฝอยๆ แล้วก็ไม่แฉะ ค่ะ มูนให้ทั่วจนไม่มีก้อนแป้งขาวๆแล้ว เสร็จแล้วค่ะ แล้วเวลาเสิร์ฟนะคะ ก็คือตักขนม ใส่จาน โรยด้วยมะพร้าวขูด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของป้าน้ำนะคะ